กลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าสำหรับลีรอยซาเน่นะครับ อันนี้มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาต่างให้ความสนใจลีรอยซาเน่ของบาเยิร์นนะ อันนี้เป็นรายงานจากบิลนะครับสื่อของเยอรมันเมื่อคืนครับรายงานบอกว่าลีรอยซาเน่คนนี้ไม่ปิดกั้นโอกาสย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะครับท่ามกลางความสนใจจากบาร์ซ่าแล้วก็มาดริด รายงานบอกว่าลีรอยซาเน่ครับ กำลังตกเป็นเป้าหมายสนใจของบาร์ซ่าแล้วก็มาดริด2ยักษ์ใหญ่จากสเปนหากว่าเขาไม่ต่อสัญญาเพิ่มเติมจากปี 2025 กับบาเยิร์นซาเน่เนี่ยย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 นะครับโดยสัญญากับทีมเสือใต้บาเยิร์นจนถึงปี 2025 ก็มีรายงานว่าซาเน่อาจจะย้ายออกจากมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากบาเยิร์นครับอาจจะพิจารณาขายเขาหากว่าเขาไม่ต่อสัญญาออกไปในรายละเอียดนะครับบอกว่าบาร์เซโลนากำลังจับตามองสถานการณ์ของซาเน่อย่างใกล้ชิดเหมือนกับเรอัลมาดริดเลยครับเนื่องจากซาเน่เป็นนักเตะที่สตาฟเทรนเนอร์ของบาร์ซ่าชื่นชอบเป็นอย่างมากโดยมีข่าวเชื่อมโยงกันในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าจึงไม่มีการดำเนินการอะไรเกิดขึ้น ซาเน่กำลังทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำไปแล้ว6ประตูและยังสร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับแฮร์รี่เคนครับหัวทีมชาติอังกฤษแต่มีรายงานบอกว่าซาเน่ไม่ปิดกั้นโอกาสย้ายทีมเหมือนกันเขาบอกว่าซาเน่ครับมีราคาในตลาดประมาณ65ล้านยูโรครับหากว่าไบเยิร์นจะเป็นต้องปล่อยนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 นะครับ มาตามกันหน่อยนะครับกำลังเป็นที่สนใจของบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดสำหรับลีรอยซาเน่นักเตะคนนี้โอ้โหความเร็วสูงเลยนะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของลีรอยซาเน่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม